สวัสดีครับก้องกบวรบลครับกับรายการ BoardCast รายการบอร์ดเกมเพื่อคนเล่นเกมโดยคนเล่นเกมครับ วันนี้จะเป็นสไตล์พอดแคสต์ละกันที่ปกติผมจะชอบจับคู่คุยกับคนหลายๆคนนะแต่ว่า มันก็มีบางหัวข้อที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเอามาคุยคนเดียวดีกว่าเสียเวลารอไปรอมาไม่นัดสักทีก็ ออกเป็น ช่วงนี้แล้วกันนะครับเรียกเป็นช่วงพอดแคสต์ตอนที่1ใน <laughs> ไม่รู้ว่า attempt ที่เท่าไหร่นะครับในรอบนี้ก็อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง โรคสมาธิสั้นกับบอร์ดเกมนะครับ ซึ่ง โรคสมาธิสั้นเนี่ยหรือโรค ADHD เนี่ยก็ตาม ไอเดียมันก็คือการที่คนผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดๆได้นานนะ hyper แบบ ตรงนี้แป๊บนึงก็โดดไปโดดมาบางทีฟังกติกาอยู่ดีก็ยกมือถือขึ้นมานะครับอะไรประมาณนั้นซึ่งผมก็เป็นนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นคนเป็นโรคนี้กันเยอะแต่เป็นโรค ADHD เทียมก็คือเหมือนกับว่ามันจากการที่เราใช้มือถือกันบ่อยๆนี่แหละสมาธิเราก็ lifespan มันสั้นลงเลยไถ TikTok ไม่กี่วินะครับ แล้วก็ แต่มันก็มีคนที่เป็นโรคนี้จริงๆแบบ built in เลย <laughs> เป็น passive skill ตั้งแต่เกิดนะฮะก็สารเคมีในสมองบางอย่างก็จะไม่ค่อยคงตัวซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นฝั่งแบบ built in ไปเพิ่งไปตรวจมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะแต่ว่าเราก็รู้ตัวแหละว่าเรามีความ แตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อยเหมือนกัน ทีนี้ ที่จะเล่าเรื่องนี้เพราะว่า อย่างที่บอกนะพอเรา มีคนที่เป็นโรค หรือกลุ่มอาการแบบนี้กันเยอะขึ้นน่ะ การสอนเกมอ่ะซึ่ง บอร์ดเกมนะกติกามันก็เยอะนะครับเขียนอ่านทีแบบ1หน้ากระดาษ A4 3หน้ากระดาษ4หน้ากระดาษยิ่งคนเล่นเกมหนักๆนี่โอ้โหกติกายิบย่อยหมดข้อ1 1.3 1.4 1.5 อะไรแบบเนี้ย นะมันทำให้เรา เรียนรู้เกมยากแล้วก็รู้สึกแบบมันไม่ joy คนเล่นก็ไม่ joy คนสอนก็ไม่ joy สอนไปทำไมไม่จำวะคนเล่นก็แบบอะไรวะทำไมแบบจำไม่ได้ละจำไม่ได้ละอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง พอเล่าถึงเรื่องสมาธิสั้นเนี่ยก็จะเล่าอีกเรื่องนึงเรียกว่า cognitive load นะครับ cognitive load เนี่ยบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยจะเรียนรู้อะไรเนี่ยพอเราได้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆนะมือหาปากตาคอจมูกกลิ่นรสสัมผัสอะไรเนี่ย มันต้องใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยสมองส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลระยะสั้นแต่ข้อมูลเนี้ยมันยังไม่จมเข้าไปใน long term memory นะครับหมายความว่าไอ้ของที่เราอยู่ตรงเนี้ยได้มาก็ลืมได้มาก็ลืมเพราะเราไม่ได้เซฟลงไปในข้อมูลระยะยาวซึ่งการที่มันจะอยู่ไปข้อมูลระยะยาวได้เนี่ยมันต้องให้เวลาพักแป๊บนึง นะเหมือนย่างเนื้อก็ต้องพักแป๊บนึงเพื่อให้แบบมัน รสชาติมันซึมซับอะไรมากขึ้นนะครับเหมือนต้องไปหมักของอะไรเงี้ยความทรงจำตรงนี้ก็เหมือนกันเลย cognitive load ตรงนี้ก็เหมือนกันอย่างผมเองที่เล่นบอร์ดเกมมาพอสมควรก็จะอาศัยไอ้ความรู้เนี่ยความทรงจำหรือรูปแบบ pattern เนี่ยที่ ใช้มาจากไอ้ฝั่ง long term memory มาใช้นะครับแล้วก็โฟกัสไอ้ส่วนสมองปกติเนี่ยก็ระยะสั้นก็ไม่ได้โฟกัสส่วนที่มันแตกต่างจากเกมอื่นๆกัน ก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยคนเราสามารถจำของได้ประมาณ5บวกลบ2อย่างในช่วงเวลาหนึ่งๆก็คือถ้ามึงโปรมาก7อย่างแต่ก็ไม่คงไม่เกินนี้หรอกคนทั่วไปอาจจะ5คนที่แบบเป็น ADHD อาจจะเหลือ3แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนมากแม่ง3ก็คือ3 4ก็คือเยอะแล้วเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยหลายอย่างนะครับ แปลว่า ในช่วงเวลาหนึ่งๆเวลาคุณอธิบายกติกาเกมหรือบอกอะไรใครฟังอ่ะเขาฟังได้ไม่กี่อย่างหรอกคุณพูดกติกาไปดิ5ข้อนะข้อ1ข้อ2ข้อ3คนจำได้เว้ยข้อ4 5 6คนมันจะเริ่มละ สติมันจะลอยไปเรื่อยแล้วเมื่อกี้ข้อ1คืออะไรนะ ลืมครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนั้น สังเกตว่าหลายๆเกมนะที่มันรู้สึกว่าเป็น super classic หรืออะไรเงี้ย action ไม่น้อยเว้ย3อย่าง Ticket to Ride อ่ะมีอะไรจั่วการ์ดเคลมตั๋ว claim mission อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็จะแบบคนก็จะพูดง่ายเกม easy easy เดินหมากเก็บของไปข้างหน้าเพราะงั้นในพวกเกมพวกสไตล์ worker placement อะไรเงี้ยมันเลย popular นะครับอธิบายง่ายคุยง่าย ซึ่งก็พูดเลยว่าคือ natural enemy นะ <laughs> ฟังดูอาจจะฟังดูเวอร์ๆนะแต่ว่าผมก็เจอกันว่าไม่ค่อยถูกกับคนที่ เป็นคนที่คิดนาน นะครับคือผมไม่รังเกียจอะไรในฐานะบุคคลนะแต่พอคุณคิดนานแปลว่าสมาธิผม หลุดลืม นะครับแปลว่าผมไม่อยากจะให้ turn แม่งกลับมาตัวเองเร็วที่สุดเพื่อที่ผมจะได้แบบ สมาธิยังดีอยู่ไง จดจ่อทำเรื่องเดิน action ปึ้ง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  combo ในหัวกำลังมานะครับไม่งั้นลืมสนิทเลยแล้วมันหลุดแล้วมันก็ต้องแบบมา restart ใหม่ซึ่งมันเสียเวลาคนอื่นนะครับ เอาแล้วคราวนี้เราจะสอนกติกาบอร์ดเกมกับคนที่มีลักษณะแบบสมาธิสั้นนี้ยังไงนะครับซึ่งคุณน่าจะสังเกตได้บ้างแหละจากการที่ ปกติในเวลาเราสอนเกมใช่ไหมเราก็จะอธิบาย step 1 2 3 4 5นะครับเกมมีกี่ phase action ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก็บตรงนี้ได้อะไรตรงนั้นได้ของอะไรเสร็จแล้วเราจะได้แต้มแบบไหน ไล่ยาวมันจะจบเกมประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย15นาทีก็แล้วแต่เกม ซึ่งแน่นอนว่าคือคนสไตล์แบบผมนะ ไม่รู้เรื่องตั้งแต่นาที2นาทีแรกละ กลายเป็นว่า วิธีที่ใช้กับผมได้ดีนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนแบบผมหรือเฉพาะผมคนเดียวก็ได้แต่ผมคิดว่ามันมีหลายคนที่ ผมเล่าสไตล์เนี่ยแล้วเขา happy นะแต่ว่าก็มีหลายคนที่แบบไม่ happy เหมือนกันบางคนจะชอบแบบละเอียดละเอียดแต่แรกแต่ว่าผมเป็นสไตล์ ค่อยๆคายข้อมูลนะครับแต่ว่าผมจะเริ่มจากการที่ผมโชว์ภาพจบก่อน ว่า นี่คือ จุดจบของเกมหน้าตาแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับหรือว่าเกมนี้เป้าหมายคืออะไรแต้มมาจากไหน เสร็จแล้วพอเราได้ spoil ตอนจบมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไป draft overview ก่อนoverview นะครับ phase ทำงานแบบนี้ พอคุณเข้าใจ phase แล้วคุณค่อยไปดูใน action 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 ว่าแต่ละ action มันทำงานยังไงค่อยๆดูทีละอัน แยกกัน เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องบอก phase ทั้งหมดก็ได้อย่างเช่น phase บางเกมนะ phase คิดคะแนนจบรอบผมไม่พูดก็ไม่ต้องบอกผมก็ได้ผมไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นนะฮะอยากรู้แหละแต่ว่ามันจำไม่ได้ก็ อธิบายตอนจบแต้มทำมันยังไง วาง action ปึ้งปึ้งปึ้งผมอยากรู้ ใช้คำว่าอะไรนะ ผมอยากรู้ story ของแต้ม story ของคะแนน story ของ action narrative ของมันเพื่อมันทำให้ผมจำได้ว่า อ๋อทำไมผมถึงทำสิ่งนี้นะครับ อย่างเช่นเวลาคุณพูดถึงเกม Brass อย่างเงี้ย หลายๆคนก็จะมา เอ้ย เอาเลย มาผมอธิบายการ์ดทีละใบนะครับ ลงโม่ให้เล่นอันนี้ อันนี้ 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 แล้วก็พูดไปพูดไป ไม่เข้าใจไม่เข้าใจสำหรับผมนะ แต่ผมเข้าใจถ้าคุณบอกว่าเกมนี้แต้มมันมีท่านี้นะครับ การทำแต้ม ท่าที่ 1 คุณต้องมีใครสักคนสร้าง cotton mill ใครสักคนสร้างท่าเรือ เห็นไหม แล้วคุณจะมีใครสักคนต่อทางขึ้นมา ไม่ลง detail นะ แค่พูดว่ามันมีไอ้นี่กับไอ้นี่ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการก่อให้เกิดแต้มขึ้นมา แล้วมีคนสั่งขายของ จับคู่ครับ จับคู่ ได้แต้ม อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นการเล่าแบบว่า concept ก่อน เอา concept ไปเข้าใจก่อน พอเข้าใจ story ว่า อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้ เวลาอธิบาย action รายเดี่ยวทีหลังตอนลงไปอ่ะ เราก็จะเริ่ม อ๋อ มันทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ เราเข้าใจว่ามันมี story อะไร ซึ่งการทำแบบนี้สำหรับผมมันทำให้ผมเกาะเกี่ยวข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็คิดว่าถ้าใครรู้สึกประสบปัญหานะครับ กับการที่สอนเกมแล้วบางทีเพื่อนไม่เข้าใจ หรือว่าบางทีเพื่อนอาจจะจำไม่ได้เองหรืออะไรไม่รู้เนี่ย อาจจะลองเทคนิคนี้ดูนะครับ ว่าลองเล่าจากหลังมาข้างหน้า ซึ่งจริงๆไอการเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยมันก็มีผลในการเรียนรู้เกมด้วยกันด้วยตัวเองของผมเหมือนกันนะหมายถึงว่าเวลาเราเปิด rulebook อะเอา Ticket to Ride ก็ได้ไม่ต้องไปไกล แต่หลายคนจะแบบเฮ้ยแค่2หน้ากระดาษเองแค่3ข้ออ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วครึ่งชั่วโมง15นาทีอะไรเงี้ยแต่ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเว้ยบางเกมอ่านเป็นวันนะครับ ซึ่งไม่ได้บอกว่ามันยากหรืออะไรแต่ภาษาผมอะแบบอ่านไปไม่กี่ bullet ไปทำเรื่องอื่นดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าไม่สามารถจำจดจำจ่อกับ rulebook เยอะๆได้จริงๆนะครับแปลว่าผมจะอ่าน rulebook ช้ามากถึงมากๆเนาะแล้วก็ดูคลิปสอนก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม เพราะว่าวิธีสอนเราก็กลับมาวิธีสอนของคนในสไตล์คลิปเกือบทุกคลิปนะครับ ก็สอนไล่เป็น step flow มาสมาธิหลุดนะฮะคือถ้าไม่ตั้งใจจริงๆผมไม่สามารถเรียนรู้เกมไหนได้จริงๆ เพราะฉะนั้นผมจะ fond กับ fond หรือแบบ happy มากๆเลยกับคู่มือเกมที่ทำมาดีๆ แบ่ง structure แล้วก็ใจง่ายๆนะครับ ซึ่งคู่มือสไตล์เนี้ยส่วนมากอ่ะจะเหมือนกันเกือบหมดเลย คือเขาจะหน้าแรกๆนะเขาจะอธิบาย concept ก่อน core concept ที่เกมนี้ใช้บ่อยๆเลย ย้ำจนเราเข้าใจก่อน แล้วค่อยอธิบาย structure flow แล้วค่อยๆไล่ action ย่อยๆ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเกมแบบนี้ผม ค้นพบว่ามันเล่นเรา happy อ่านง่ายชอบเลย แต่บางเกมก็ rulebook อ่านโคตรยากอ่านกลับไปโยนหน้าโยนหลังอะไรกว่าจะเล่นก็คือ บางทีก็ดองไว้เป็นเดือนนะกว่าจะมีอารมณ์อ่านก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็สำหรับ ตอนนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับก็ใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการเรียนรู้เกมสอนเกมอะไรเนี่ย เราอยากจะมาแชร์ว่าเฮ้ย หรือว่าเราเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าวะนี่ก็ลองไปหาหมอดูนะครับก็พบกันใหม่คราวหน้านะครับกับรายการ BoardCast รายการบอร์ดเกมเพื่อคนเล่นเกมโดยคนเล่นเกมครับสวัสดีครับ